สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย ยัมมหังสัมมาสัมพุทธัง
สำหรับพิธีกรรมภายในงานเมื่อพระอาจารย์บุญช่วย จันโทภาโส พร้อมด้วยคณะสงฆ์มาถึงศูนย์กลางพิธี สภาธรรมกายล้านนา ก็ได้นำสาธุชนทุกท่านร่วมกันสวดมนต์และปฏิบัติธรรม ไปพร้อมกับศูนย์กลางพิธี ณ วัดพระธรรมกาย ผ่านสัญญาณถ่ายทอดสดจากสถานี GBN ก่อนที่จะได้ร่วมกันประกอบพิธีบูชาข้าวพระ ซึ่งเป็นงานบุญใหญ่ทุกๆต้นเดือน โดยได้น้อมนำภัตตาหารอันปราณีต น้อมถวายแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ในพระนิพพาน ซึ่งทางธุดงคสถานล้านนาก็ได้จัดภัตตาหารอันประณีต น้อมบูชาข้าวพระไปพร้อมกับศูนย์กลางพิธี จากนั้นเป็นพิธีทอดผ้าป่าเพื่อบำรุงธุดงคสถานล้านนา โดยกัลยาณมิตรปราณีอารีมิตร เป็นผู้นำกล่าวคำถวาย ส่วนคณะสงฆ์ก็ได้พิจารณาผ้าป่า ต่อด้วยพิธีถวายผ้าอาบน้ำฝน โดยนายแพทย์ภานุเมศ และคุณกล้าตะวันศรีสว่าง ได้นำสาธุชนทุกท่านกล่าวคำถวาย พิธีถวายรัตนบุปผาบูชาพระรัตนตรัย โดยคุณปีเตอร์ และคุณปาริชาติ แอนเดรส นำกล่าวคำถวาย พิธีถวายยารักษาโรค โดยกัลยาณมิตร ลักษณา เลาหชัย นำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยนายแพทย์วัชระ และแพทย์หญิงอารีวรรณ สมหวังประเสริฐ นำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้คณะเจ้าภาพก็ได้ถวายดอกไม้ พานรัตนบุปผา และไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ ส่วนสาธุชนทุกท่านก็ได้ร่วมกันถวายปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ เพื่อร่วมทำบุญทอดผ้าป่า บุญบูชาข้าวพระ และทุกบุญกับธุดงคสถานล้านนา ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้ให้โอวาท พร้อมทั้งอนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ